สมาคมสว่างกตันยูธรรมสถานจาันทบุรีได้จัดงานเซซิงประจำปี2558เพื่อกลับว่ายขอบคุณเทพเจ้าต่างๆที่ปกปักรักษาให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ นายสุทัศน์เจียมโคสิตรประธานจัดงานเซส,สิงประจำปี2 5ง8หพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารงานเซส,สิงสมาคมชมรมต,าต่างๆรวมกับวายขอบคุณองค์เทพเจ้าต่างๆที่คุ้มของประเทศไทยและเมืองจันทบุรีพร้อมประชาชนและชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดจันทบุรีมีความสงบสุขปราศจากเพศปต่างๆทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลของครอบครัว ซึ่งภายในงานจะมีนิ้วสมโพธตลอดทุกคืนสำหรับงานกราบไหว้ประเพณีโบราณเซซิงคือการไหว้ทดแทนขอบคุณเทพเจ้าทั้งหลายที่ได้คุ้มครองบรรดาลให้ประเทศไทยประชาชนเมืองจันทบ,บุรีมีความสงบสุขร่มเย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงโรคภัยไม่เบียดเบียนการค้าลุ่งเรือง เซซิงเป็นประเพณีโบราณที่สืบทอดกันมานับร้อยปีซึ่งปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่18-22ถึงมกราคม2558ที่บริเวณสมาคมสว่างกตัญอยู่ธรรมสถานจันทบุรีค่ะ